ตอนนี้กระแสการสืบทอดอำนาจของตระกูลคิมแห่งเกาหลีเหนือถูกนำกลับมาเป็นที่สนใจของสื่อทั่วทั้งโลกอีกครั้งครับ หลังจากที่คิมจองอึนเดินทางไปร่วมชมพาเหรดฉลองชัยที่ประเทศจีน แต่ในครั้งนี้ไม่เหมือนเก่าครับ เพราะว่าเขาพาลูกสาวออกงานต่างประเทศเป็นครั้งแรก มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ผู้นำสูงสุดคนต่อไปของเกาหลีเหนือจะเป็นผู้หญิง ซึ่งเป็นไปได้ทั้งลูกสาวและน้องสาว มีการคาดการณ์ว่าเขาเตรียมส่งต่ออำนาจ เพราะว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพ รวมถึงเหตุผลว่าลูกชายมีภาวะบกพร่องทางพัฒนาการ การเปลี่ยนผ่านบัลลังก์อำนาจจะส่งผลอะไรต่อโลกหรือไม่สำรวจครอบครัวเผด็จการที่กุมอำนาจประเทศเล็กๆในเอเชียไปพร้อมกันได้ในรายการ KEY MESSAGE ครับ เมื่อพูดถึงการสืบทอดอำนาจของผู้นำเผด็จการเราจะสังเกตได้ครับว่าพวกเขามักจะส่งต่อผ่านทางสายเลือด พ่อส่งต่อให้กับลูกชาย ลูกชายส่งต่อให้หลานชาย สืบกันมาเป็นทอดๆเพื่อรักษาระบบการปกครองและฐานอำนาจเดิมเอาไว้ เช่นเดียวกับตระกูลคิมของเกาหลีเหนือนะครับ นับตั้งแต่การก่อตั้งประเทศเมื่อปี 1948 บุตรชายของตระกูลคิมจะรับอำนาจต่อจากบิดา ตั้งแต่คิมอิลซุงผู้ก่อตั้งประเทศถึงแก่อสัญกรรมเมื่อปี 1994 ตำแหน่งผู้นำถูกส่งต่อให้กับคิมจองอิน พอคิมจองอินหัวใจวายเมื่อปี 2011 บัลลังก์ก็ถูกส่งต่อให้กับคิมจองอึน ตอนนี้โลกรู้เรื่องราวของครอบครัวนี้น้อยมากครับ สำหรับเรื่องส่วนตัวของผู้นำสูงสุดคนปัจจุบัน เคยมีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันระบุครับว่าเขาแต่งงานเมื่อปี 2012 แล้วก็มีลูก 3 คน คาดว่าคนโตคือลูกชาย ส่วนคนกลางและคนเล็กคือลูกสาว ถ้าข้อมูลที่ว่านี้เป็นจริงนะครับ ตามธรรมเนียมปกติผู้ที่สืบทอดตำแหน่งควรจะเป็นลูกชาย แต่ด้วยเหตุผลหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นข่าวลือเรื่องปัญหาสุขภาพของลูกชายที่มีข้อจำกัดทางร่างกายและสติปัญญา หรือมีภาวะบกพร่องด้านพัฒนาการ ไปจนถึงข่าวลือว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่มีลูกชายเลยก็ได้ ส่งผลให้ธรรมเนียมแบบเดิมที่ทำกันมาหลายรุ่นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ แล้วโลกก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆแทน นักวิเคราะห์จำนวนมากลงความเห็นตรงกันครับว่าท่าทีของคิมจองอึนเวลานี้ดูเหมือนกำลังเตรียมการอะไรบางอย่าง เพื่อให้มีการเปลี่ยนผ่านหรือส่งต่ออำนาจไปสู่ทายาทให้เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีสะดุด ย้อนไปเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2022 วันแรกที่เขาเปิดตัวลูกสาวนามว่าคิมจูแอออกสื่ออย่างเป็นทางการสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือหรือว่า KCNA ซึ่งเป็นสื่อทางการของรัฐบาลเผยแพร่ภาพผู้นำสูงสุดจูงมือลูกสาวร่วมชมการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปฮาวาซอง 17 ที่อ้างว่ายิงไกลถึงสหรัฐอเมริกา ประวัติของคิมจูแอไร้ความชัดเจนไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเธอเป็นลูกคนโตลูกคนกลางหรือว่าลูกคนเล็กและไม่รู้ว่าเธอเกิดปีไหนมีอายุเท่าไหร่กันแน่แต่คาดกันว่าช่วงเปิดตัวเธอน่าจะมีอายุประมาณ 9-10 ขวบครับ ต่อมาเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนปีเดียวกันคิมจูแอปรากฏตัวพร้อมบิดาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ถ่ายภาพร่วมกับทหารช่างเทคนิคและทีมนักวิทยาศาสตร์ที่พัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปที่ยิ่งสร้างความแปลกใจให้กับสำนักข่าวต่างประเทศจำนวนมากครับ 7 กุมภาพันธ์ 2024 ผู้นำสูงสุดและลูกสาวเยี่ยมเยียนค่ายทหารในงานเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปีแห่งการก่อตั้งกองทัพประชาชนเกาหลีหรือว่า KPA หลังจากนั้นไม่นานก็ไปร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลในงานครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคิมจองอึนผู้ล่วงลับต่อมาวันที่ 17 เมษายน ปี 2025 ลูกสาวออกงานร่วมกับพ่ออีกครั้งครับในพิธีเปิดเขตที่อยู่อาศัยใหม่ใกล้กับกรุงเปียงยางและวันที่ 26 มิถุนายนทั้งคู่ก็ไปเยี่ยมชมเมืองท่องเที่ยววันซางนั่งมองบรรยากาศเมืองดูผู้คนทำกิจกรรมต่างๆที่ดูสนุกสนานจนหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตครับว่าช่วงหลังมานี้ไม่ว่าจะงานด้านความมั่นคงกองทัพหรืองานด้านไหนเราจะเห็นเด็กสาวคนนี้ออกงานเสมอ ช่วงแรกมีสมมติฐานหลายทางครับทั้งแนวคิดที่ว่าการปรากฏตัวบนหน้าสื่อของพ่อและลูกสาวที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือการสื่อความหมายโดยนัยว่าเด็กสาวคนนี้อาจจะเป็นทายาทสืบบัลลังก์คนต่อไปและกระตุ้นให้โลกพุ่งความสนใจมายังพวกเขามากขึ้น กับอีกแนวคิดหนึ่งที่มองว่าลูกสาวผู้นำสูงสุดยังไม่น่าจะใช่ผู้สืบทอดตำแหน่งครับแต่ผู้นำเผด็จการเลือกพาลูกสาวออกงานบ่อยๆเพราะต้องการเผยแพร่ภาพลักษณ์พ่อที่แสนดีและหัวหน้าครอบครัวที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นเอง แต่สมมติฐานที่2เริ่มถูกตีตกมากขึ้นครับเพราะว่าเด็กสาวยังคงอยู่เคียงข้างบิดารวมถึงการที่รัฐบาลออกกฎระเบียบเกี่ยวกับเธอเช่นแหล่งข่าวไม่ประสงค์ออกนาม2รายระบุครับว่ารัฐบาลท้องถิ่นหลายจังหวัดบังคับห้ามประชาชนใช้ชื่อจูแอซ้ำกับลูกสาวของผู้นำสูงสุดโดยผู้ที่ใช้ชื่อนี้อยู่แล้วจะต้องรีบทำเรื่องเปลี่ยนชื่อภายใน1สัปดาห์เหมือนกับกรณีห้ามใช้ชื่ออิลซุงผู้นำเผด็จการคนแรกของตระกูลคิมห้ามใช้ชื่อว่าจองอินหรือว่าจองอึนจนล่าสุดคือการห้ามใช้ชื่อว่าจูแอ นอกจากนี้รัฐบาลเกาหลีเหนือเคยออกสแตมป์พิเศษเนื่องในโอกาสเปิดตัวขีปนาวุธฮาวาซอง 17 ทั้งหมด 11 ดวงและมี 5 ดวงเป็นรูปคู่พ่อลูกนี้ยิ่งทำให้ผู้คนเอ็นเอียงไปทางสมมติฐานว่าเธอคือผู้ที่จะมาสืบทอดตำแหน่งผู้นำเกาหลีเหนือคนต่อไป นักวิเคราะห์ต่างชาติยังตั้งข้อสังเกตถึงขั้นว่าช่วงแรกที่ผู้นำสูงสุดเปิดตัวลูกสาวเธอจะยืนอยู่ด้านหลังคิมจองอึนบางครั้งยืนคู่กับแม่บางครั้งยืนคู่กับคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอึนแต่นานวันเข้าพื้นที่แถวหน้าที่เคยเป็นแค่ของคิมจองอึนก็ถูกแบ่งให้ลูกสาวอย่างชัดเจนครับหรือในขบวนพาเหรดครั้งต่อมากล้องจับภาพนายพลระดับสูงคุกเข่าพูดคุยกับเด็กสาวถือเป็นท่าทีที่แสดงความเคารพซึ่งเคยสงวนไว้สำหรับผู้เป็นพ่อและในการพบกับเอกอัครราชทูตรัสเซียคิมจองอึนยืนอยู่ด้านหลังและใช้มือดันหลังจูแอเบาๆเพื่อให้เธอเดินไปทักทายทูตรัสเซียแสดงให้เห็นถึงบทบาททางการทูตของเธอที่อาจจะกำลังเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอีกงานหนึ่งเป็นการถ่ายภาพลูกสาวผู้เป็นที่รักยืนอยู่ตรง center มีผู้นำสูงสุดยืนเป็นฉากหลังที่ตอกย้ำถึงสถานะของเธอเพราะว่าหลายฝ่ายเชื่อว่าผู้นำสูงสุดไม่เคยลดบทบาทตัวเองมาก่อนและภาพข่าวเหล่านี้คงไม่สามารถเผยแพร่ได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากคิมจองอึนนั่นเท่ากับว่าเขาอยากให้โลกได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ยิ่งไปกว่านั้นตำแหน่งผู้สืบทอดบัลลังก์ก็ถูกย้ำหนักขึ้นกับการร่วมเดินทางโดยรถไฟหุ้มเกาะไปยังกรุงปักกิ่งที่มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เชิญให้คิมจองอึนมาร่วมงานพิธีฉลองครบรอบ 80 ปีการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งคิมก็พาลูกสาวมาเปิดตัวในงานระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกครับ นักวิเคราะห์ระบุครับว่าในยุคของคิมอิลซุงผู้นำเผด็จการคนแรกคิมจองอึนผู้เป็นลูกชายเคยได้แค่ตามบิดาไปเยือนงานต่างประเทศแต่พอคิมจองอิลขึ้นมาเป็นผู้นำนักวิเคราะห์ระบุว่าไม่เคยมีหลักฐานบ่งชี้ครับว่าคิมจองอึนได้ติดตามบิดาไปเยือนต่างประเทศเหมือนอย่างที่พ่อของเขาเคยเดินทางไปร่วมกับปู่แต่ตอนนี้เขาก็ได้พาลูกสาวผู้เป็นที่รักออกงานต่างประเทศในแบบที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน การปกครองของตระกูลเผด็จการมักจะมาพร้อมกับข้อห้ามและข้อบังคับที่เข้มงวดมากมายครับเช่นห้ามคนในประเทศใช้ชื่อซ้ำกับคนในครอบครัวผู้นำสูงสุดสื่อไม่สามารถนำเสนอข่าวหรือว่าบทวิเคราะห์ถึงสุขภาพของลูกชายที่อาจจะผิดปกติประชาชนห้ามพูดถึงครอบครัวนี้ในทางลบและจะต้องเชิดชูบูชาประหนึ่งกับเป็นเทพเจ้า สิ่งที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้ไม่เกินจริงนะครับหากใครเคยอ่านหนังสือ Nothing to Envy Ordinary Life in North Korea หรือว่าในดินแดนไร้แสงชีวิตสามัญชนคนธรรมดาในเกาหลีเหนือเขียนโดยนักข่าวที่ทำงานอยู่ในสำนักข่าว Los Angeles Times สาขากรุงโซลเกาหลีใต้จากบทสัมภาษณ์ของผู้ลี้ภัยเกาหลีเหนือก็จะเห็นระบบการปกครองของประเทศนี้ชัดขึ้นครับหนึ่งในสิ่งที่ตระกูลคิมวางรากฐานไว้ไม่ใช่แค่กฎที่เข้มงวดและการลงโทษที่รุนแรงแต่คือการปลูกฝังความคิดให้กับประชาชนเกิดความรู้สึกว่าตระกูลนี้ศักดิ์สิทธิ์สูงส่งมีอำนาจยิ่งใหญ่เหมาะสมคู่ควรกับการถูกเชิดชูและปกครองประเทศ แม้หลายคนในประเทศจะมีคำถาม แต่พวกเขาก็ไม่สามารถถามออกมาตรงๆได้ ซึ่งคำถามที่ว่ารวมถึงสุขภาพของผู้นำสูงสุดคนปัจจุบัน และอาการผิดปกติของลูกชายเขาด้วยครับ เมื่อการเปิดตัวลูกสาวเริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ นอกเหนือจากคำถามว่าเธอจะเป็นผู้นำเผด็จการคนต่อไปหรือไม่ ยังหมายรวมถึงข้อสงสัยว่าทำไมผู้นำสูงสุดถึงเปิดตัวลูกสาวอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่เธออายุยังน้อย นักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งมองครับว่าการที่เขาเปิดตัวลูกสาวตั้งแต่เธออายุแค่ 10 กว่าขวบ อาจเป็นเพราะว่ากำลังพยายามแก้ไขปมในอดีตของตัวเองครับ จากความผิดพลาดที่ผู้เป็นพ่อเคยทำไว้ในช่วงที่คิมจองอิลกำลังครองอำนาจ และยังไม่มีปัญหาทางสุขภาพเด่นชัด ไม่มีการเปิดตัวทายาทสืบบัลลังก์ที่ชัดเจน กระทั่งปี 2008 คิมจองอิลเริ่มป่วยหนักจากโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง เขาถึงเริ่มคิดได้ว่าควรจะเปิดตัวคิมจองอึนให้โลกเห็นว่าชายคนนี้จะมาเป็นทายาทโดยชอบธรรม อีกเรื่องหนึ่งคือสุขภาพของตัวเขาเองครับ แม้โลกจะรู้เรื่องราวของเขาน้อยมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดทันทีก็คือเขาสูงประมาณ 170 เซนติเมตร แต่ว่าน้ำหนักเกิน 100 กิโลกรัม จึงเชื่อกันว่าผู้นำสูงสุดมีปัญหาโรคอ้วนครับ ที่ตามมาด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆ อย่างเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง เมื่ออ้างอิงกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ พวกเขาประเมินว่าสุขภาพของคิมจองอึนไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะจากภาพที่ KCNA เผยแพร่จะเห็นว่าเขามักจะถือบุหรี่อยู่ตลอดเวลา รวมถึงข้อมูลด้านพฤติกรรมที่ไม่ได้รับการยืนยันว่านายคิมเป็นคนสูบบุหรี่จัด กินแต่อาหารหนักจำพวกเนื้อสัตว์และแป้ง ไม่ออกกำลังกาย นอนดึก และชอบนั่งหน้าคอมนานๆ เพราะใช้เวลาไปกับการท่องเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธ สาเหตุที่เราแทบไม่รู้ปัญหาสุขภาพของเขา เป็นเพราะว่าชายคนนี้ระวังตัวเองมากครับ ยังไม่มีหน่วยข่าวกรองไหนในโลกนี้ออกมาบอกได้ว่าข้อมูล DNA ประวัติทางการแพทย์ และหลักฐานการใช้ยาของเขาคืออะไรบ้าง เพราะว่าหากมีหน่วยข่าวกรองชาติใดได้รับข้อมูลเหล่านี้ ก็จะสามารถใช้เป็นจุดอ่อนโจมตีนายคิมในรูปแบบต่างๆได้ ทั้งการรายงานว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง ไปจนถึงการทำโฆษณาชวนเชื่อ โจมตีไปถึงคุณสมบัติของเขา เมื่อเป็นดังนั้นชายคนนี้จึงระมัดระวังตัวเองอย่างมากครับทุกครั้งที่ออกนอกประเทศ แม้จะไปเยือนประเทศพันธมิตรที่แน่นแฟ้นอย่างจีนและรัสเซีย เขาก็ยืนกรานใช้ห้องน้ำส่วนตัวทุกครั้ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่เก็บของเสียอย่างปัสสาวะและอุจจาระกลับไปด้วย รวมถึงการให้เจ้าหน้าที่คอยเช็ดเก้าอี้ที่เขานั่ง แก้วน้ำที่เขาดื่ม ปากกาหรือสิ่งของที่เขาสัมผัส เพื่อลบร่องรอยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มาตรการปกปิดเรื่องสุขภาพหรืออาการป่วยของผู้นำสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดระแวงของรัฐบาลนะครับ เพราะว่าในระบบการปกครองที่สร้างขึ้นจากลัทธิบูชาบุคคล ความแข็งแรงทางกายใจและบุคลิกภาพกลายเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แสดงออกถึงปัญหาสุขภาพ จึงนับเป็นจุดอ่อนรวมถึงการไม่เปิดตัวลูกชาย จากสมมติฐานที่ว่ามีภาวะบกพร่อง จึงกลายเป็นความลับของรัฐที่คนนอกจะรู้ไม่ได้ แต่หากดูจากประวัติอาการป่วยของปู่และพ่อทำให้หน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ประเมินเบื้องต้นครับว่าคิมจองอึนน่าจะมีปัญหาโรคหัวใจ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้นำสองคนก่อนถึงแก่อสัญกรรม เพราะเมื่อดูภาพถ่ายทอดการเดินทางไปต่างประเทศของปู่คิมอิลซุง จะพบครับว่าเขามีก้อนเนื้อขนาดเกือบเท่าลูกเทนนิสอยู่บริเวณหลังคอ ซึ่งชาวเกาหลีเหนือจะไม่มีวันได้เห็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความเจ็บป่วยนี้ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว ส่วนคิมจองอิลผู้พ่อก็ถึงแก่อสัญกรรมด้วยอาการหัวใจวาย จึงทำให้สมมติฐานที่ว่าผู้นำเผด็จการที่มีอายุเพียงแค่ 40 กว่าปี เริ่มวางแผนเรื่องการสืบทอดอำนาจ เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลครับ ข้อมูลของผู้หลบหนีจากเกาหลีเหนือกับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ และอีกหลายชาติระบุตรงกันครับว่า สังคมเกาหลีเหนือยังคงเต็มไปด้วยแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยม เชื่อคำสอนตามแนวคิดขงจื้อ ให้ความสำคัญกับลำดับขั้น ความอาวุโส และมองว่าเพศชายมีความสำคัญมากกว่าเพศหญิง ซุนซูจินนักเขียนชาวเกาหลีใต้ที่เคยเขียนหนังสือเกี่ยวกับบทบาทสตรีและชนชั้นปกครองในเกาหลีเหนือ แสดงความคิดเห็นถึงโอกาสที่คิมจูแอจะได้เป็นผู้นำสูงสุดคนใหม่ ว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากครับ ที่ชนชั้นสูงของตระกูลการเมืองอื่นๆ จะยอมรับเด็กสาวคนนี้เป็นผู้นำคนต่อไป มุมมองของซูจินก็สอดคล้องกับมุมมองของฮยุนอินเอ ผู้ลี้ภัยจากเกาหลีเหนือที่ปัจจุบันทำงานอยู่ในเกาหลีใต้ครับยืนยันว่าคนเกาหลีเหนือมองเรื่องเพศเป็นเรื่องใหญ่และมองว่าตำแหน่งผู้นำควรสงวนไว้แค่เพศชายเท่านั้น แต่สิ่งที่คิมจองอึนต้องการให้โลกรวมถึงทุกคนในเกาหลีเหนือเห็น คือการอนุญาตให้ผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขามีบทบาทในด้านต่างๆ และออกสื่อมากกว่ายุคของปู่และพ่อ ไม่ว่าจะเป็นคิมจูแอหรือคิมโยจอง น้องสาวคนเล็กของเขาที่ตอนนี้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสารสนเทศพรรคแรงงานเกาหลี และเป็นสมาชิกของคณะกรรมการกิจกรรมแห่งรัฐ ที่มักเรียกกันว่าเป็นกลุ่มโปลิตบูโร มีหน้าที่กำหนดนโยบายสำคัญและมีอิทธิพลสูง เมื่อ 2 ปีก่อนช่วงที่เกิดข่าวลือว่าผู้นำสูงสุดป่วยหนักและเก็บตัวจากหน้าสื่อ ชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดไม่ใช่คิมจูแอครับ แต่เป็นคิมโยจอง เธอมีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำคนต่อไป เพราะว่าเธอดูแลเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะกับสหรัฐและเกาหลีใต้ สามารถรวมเสียงภายในพรรคได้อย่างเหนียวแน่น เป็นที่รู้จักของเหล่านักการเมืองและนายพล เจรจากับกลุ่มชนชั้นนำในประเทศหลังหมดยุคของพี่ชายได้ และสิ่งสำคัญมากที่สุดกว่าทุกอย่างที่กล่าวมา คือเธอก็มีคุณสมบัติหลักอย่างการเป็นสมาชิกตระกูลคิมด้วยเหมือนกัน ดังนั้นหลายฝ่ายจึงคาดการณ์ครับว่าหากผู้นำสูงสุดยังไม่ระบุผู้สืบทอดชัดเจน และอยู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเขา ภรรยากับน้องสาวก็จะกลายเป็นคู่แข่งกันโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามชเวจินอุกประธานศูนย์ยุทธศาสตร์และวัฒนธรรมศึกษาเกาหลีใต้มองครับว่าศึกดังกล่าวจบลงไปแล้วครับเพราะทันทีที่คิมจูแอปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเคียงข้างบิดาอย่างต่อเนื่อง นั่นแปลว่าลีซอนจูภรรยาของคิมจองอึนเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้ก็คือน้องสาวอย่างคิมโยจอง ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันใด ๆ ที่จะทำให้มั่นใจได้ว่าลูกสาวของชายที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศ จะได้ขึ้นเป็นผู้นำคนต่อไป และยังไม่มีสิ่งใดยืนยันได้ว่าผู้เป็นพ่อจะสามารถผลักดันลูกสาวของตัวเอง ให้ขึ้นเป็นผู้นำในสังคมที่มีแนวคิดแบบปิตาธิปไตยเข้มข้นได้สำเร็จหรือไม่ ซึ่งเขาอาจกำลังทำให้ผู้หญิงได้นั่งในตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศได้จริง ๆ ด้วยการเปิดตัวเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านสื่อของรัฐ คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงใครจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจนี้ จะเป็นน้องสาวที่มีบทบาททางการเมืองสูง และได้รับการยอมรับจากกลุ่มอำนาจนำหรือจะเป็นลูกสาวที่เปิดตัวมาอย่างแรง หรือลูกชายที่ถูกมองว่ามีภาวะบกพร่อง และยังไม่มีใครได้พบเห็นกันแน่ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ 10 Event